ผู้ชนะสิบทิศตอนที่สองร้อยสามสิบสอง ทหารโล่โมนยินตอนที่สอง แต่ข้างฝ่ายอังวะนั้น สอพิญญาและจิสเบงดูอยู่ข้างนั้น พอเห็นฝ่ายโมนยินถอย คนทั้งสองก็รีบอ้อมออกมาคอยรับหน้า สอพิญญานั้นเข้าพยุง ให้เมงกยอกระแงลงจากหลังม้าแล้วว่า ความคลางแคลงเมื่อครู่นั้นได้ประจักษ์ แต่บัดนี้ที่สงสัยก็สิ้นลง เมงกยอกระแงอาจารย์ท่านทำศึกครั้งนี้ เมื่อครั้งโมนยินเข้าประชิดแปรข้าพเจ้าเคยประด้วยน้องทั้งสองของท่าน แต่วันนี้เห็นเชิงผู้พี่อ้ายเองก็แจ้งว่าสูงกว่ากัน จะให้ว่าสิบเอาหนึ่งยังเทียบกันไม่ได้เลย เมงกยอกระแงก็ว่า มหาอุปราชหงสาวดีท่านว่าทั้งนี้ไม่รู้อัธยาศัยถนัด แล้วข้าพเจ้าจะเห็นเป็นทำนองเย้ยไปเสีย สอพิญญาก็ว่า ข้าพเจ้าพูดโดยดี มหาอุปราชหงสาวดีท่านว่าทั้งนี้ มิรู้อัธยาศัยถนัดแล้ว ข้าพเจ้าจะเห็นเป็นทำนองเย้ยไปเสีย สอพิญญาก็ว่าข้าพเจ้าพูดโดยดีกระไรท่านแปลความไปข้างร้าย เมงกยอกระแงจึงว่า ข้าพเจ้าออกรบวันนี้ มาดว่าจะได้ชัยแก่ชาวตองอูสมปรารถนา ก็ยังอดแค้นตัวเองไม่ได้ ด้วยเหตุที่ความคิดอันตนกำหนดในที่สงัดนั้น อุปมาความฝันในทิพยสมบัติมุ่งเอาแต่ส่วนดีเป็นประมาณส่วนใดเป็นส่วนเสียก็คิดข้ามสิ่งนั้นเสีย หรือจะว่าข้างส่วนนายทัพ ข้าพเจ้าก็เห็นตัวประกอบกรรมเป็นครุโทษไว้ นายทัพลู่ความเห็นแก่ความข้างได้ชนี้ชอบหรือ ดั่งข้าพเจ้าทำการวันนี้ ผลต้นทหารโล่ข้างตัวไม่กลัวสิ่งใด แต่ครั้นเข้าสมรภูมิจริงแล้วทหารเหล่าม้าไม่อาจเอาชนะข้าพเจ้าตามความคิดแล้ว หากทหารตองอูระดมด้วยกองคดคนเดินดินไหนเล่า จะทานกำลังคดศึกได้ ก็เห็นเป็นที่เพลี่ยงอยู่การกำหนดไว้จึงมิได้ผลเสมอกับที่ยินดีอยู่ในใจ สอพิญญาฟังคำทหารอังวะตัวนายว่ากล่าว ไม่ทันโต้ตอบประการใด แต่จิสเบงนั้นรู้อัธยาศัย ว่าเมงกยอกะแงในภูมิวิชาศึก เห็นแววว่าตัวกำหนดการรบบกพร่องชนี้ หน้าที่เจ้าทหารเสือโมนยิน จะถือเอาเป็นข้อระทมอยู่ จึงจิสเบงคนปัญญาไวก็ทำกิริยายกมือขึ้นไหว้เบื้องบนเป็นที่คำนับเทพพยดาแล้วว่า รอยบุญมหาอุปราชนายข้าพเจ้า จะพลอยได้อาศัยชื่อเป็นผู้ชนะตองอูครั้งนี้ ก็เพราะเมงกยอกะแงท่านเป็นแน่แท้ เมงกยอกะแงท่านปรารถนาเอาผิดเป็นครูกรณี ก็เห็นว่าไม่ควรนับโทษว่าเป็นนายทัพอันลู่แต่ความเห็นทางข้างได้ก่อน ซึ่งทหารเดินเท้าที่อย่างสำคัญของท่าน ทำการไม่ได้ผลเต็มมือครั้งนี้จะทุกไปใหญ่ วันนี้เป็นวันแรกที่ชาวโมนยินนำโล่หนังโคกระบือออกสนามยุทธสิ่งใดเห็นเป็นสิ่งเปลี่ยนก็กำหนดจดจำไว้เป็นเครื่องแก้ไขเถิด อันหนึ่งเมงกยอกะแงท่านอย่าว่าข้าพเจ้าสู่รู้เลย แต่เดิมนั้น ท่านสิเชื่อฝีมือทหารอันฝึกไว้เกินขนาด จึงไม่ได้แต่งทัพให้ครบถ้วน สืบไปเบื้องหน้า ท่านละความประมาทเสีย ได้ทหารม้าช้างและเหล่าธนูประจำมือมีครบครันตามระเบียบเดินทัพแล้วมาดว่าตองอูจะนำช้างเข้ามาย่ำควานข้างเราก็จะได้ออกรับเองหรือหากติดเชื้อเพลิงปลายธนูไว้ ยามช้างศึกอีกฝ่ายแปรแปร่นเข้ามาเมื่อใดเมื่อนั้นทหารหน้าไม้ของท่านกระหน่ำลูกดอกติดเชื้อเพลิงนั้นเข้า ช้างฝ่ายโน้นเห็นไฟ ก็ไม่ยอมให้ควานใส่เข้ามาหาเราเองเบื้องนั้นทหารโล่โมนยินก็จะทำการได้เต็มฝีมือ เมงกยอกันแงก็กล่าวคำขอบคุณจิสเบงแลว่า ท่านนี้ถึงหากอายุเยาว์ ก็สมควรแก่ตำแหน่งทหารคู่บุญมหาอุปราชอยู่ ฝ่ายสอพิญญาก็พลอยสรรเสริญเยินยอเจ้าตัวนายฝ่ายอังวะ กลเดียวกับจิสเบง ครั้นเมงกยอกะแงเข้าค่ายสอพิญญาก็ว่า ข้าพเจ้ามีใจห่วงถึงค่ายในหน้าที่ตัว ท่านเชิญมาดูทหารอังวะเอาชัยตองอูบัดนี้ก็ได้เห็นเป็นที่ชุ่มชื่นใจเต็มความหมายแล้วแลจะลาท่านไปก่อน อันหนึ่งเมงกยอกะแงท่านอย่าท้อใจในราชการของพระเจ้าอยู่หัวท่าน และพระเจ้าอยู่หัวหงสาวดีร่วมกันครั้งนี้เสีย ข้าพเจ้าเล่าจะเอาการไม่เพลามือเลยเสียงค้องกลองข้างอังวะออกทำศึกเมื่อใด เมื่อนั้นทหารหงสาวดี จะทำทีเข้าปล้นเอาเมืองให้ชาวตองอูห่วงหลังกังวลหน้าไว้ อันสุราอาหารนั้นเสร็จศึกแล้ว ข้าพเจ้าสอพิญญาคงจะได้ปรนนิบัติท่านณในกำแพงตองอูดอก อย่าเพิ่งสนใจให้ข้าพเจ้าลิ้มรสสุราเมืองอังวะสวันนี้เลย ทั้งฝ่ายหงสาวดีและอังวะถ้อยทีสนทนาเอาใจกันเป็นอันดีแล้วสอพิญญากับจิสเบงต่างคนก็ลาแยกกลับมาค่ายตัว และเมงกยอกะแงนั้นแต่งทัพสับด้วยทหารดังคำจิสเบงว่า แล้วออกท้าทาย ชวนให้ตองอูออกรบอยู่สามสี่เพลาก็เห็นเงียบอยู่ เมงกยอกะแงก็ให้ทหารกล่าวคำหยาบช้าท้าทายอยู่ทุกเวลา กระทั่งเพลาเย็นเห็นว่าตองอูไม่รักจะออกสนามยุทธแน่แล้ว จึงคืนค่ายตัว และฝ่ายข้างในเมืองตองอูนั้นไม่ได้เลือกพลหรือนายก็เจ็บร้อนอยู่ทั่วทุกตัวทหาร ยิ่งองค์พระเจ้าตองอูด้วยแล้ว ก็พลุ่งพล่านทยานใจยิ่งกว่าทุกผู้ ได้แต่พระมหาเถรขัตติยาจารย์มันกล่าวกล่อมบำรุงดวงจิตไว้ จึงค่อยบรรเทาลงบ้าง และพระมหาเถรนั้นล่วงรู้อารมณ์กษัตริย์หนุ่มถนัดอยู่ ไม่วางใจในความบุ่มบาม และหย่อนความยั้งคิดแห่งองค์ตะเบงชเวตี้ยิ่งนักจึงถือเอาการฉันเช้าและเพลเป็นประจำบนเชิงเทิน อันมังตราจัดเป็นที่บัญชาการนั้นทุกเพลา กระทั่งตกเที่ยงเกินแดดกล้า เห็นว่าทหารทั้งสองฝ่ายไม่จงใจจะรบกันในเพลานี้แล้ว พระมหาเถร จึงจะกลับมาวัดและเมื่อพระมหาเถรออกจากวัดเมื่อใด ฝ่ายภิกษุหนุ่มผู้เป็นศิษย์เจ้าขรัวก็ร้อนใจอยู่กลกันมักจะไปเยี่ยมเยียนฟังอาการขุนเมืองมังรายอยู่เนืองๆด้วยจะเด็ดถือว่าขุนเมืองมังรายเป็นผู้ใหญ่อันมีคุณแก่ตัวมาแต่น้อยอยู่ ขุนเมืองมังรายนอนสมด้วยพิษบาดแผลสามสี่เพลาแล้ว ลุวันที่หก ที่ระบมอักเสบค่อยทุเรา แล้วพอจะลุกขึ้นนั่งเจรจาได้และวันนั้นจะเด็ดก็มาเยือนกรมเมืองผู้ใหญ่อีก ขุนเมืองจึงว่าวันวาน ผิว่าเจ้ากูนั่งอยู่ด้วยข้าพเจ้าอีกพักใหญ่แล้ว คงจักได้เห็นพระเจ้าอยู่หัวมาที่นี้ และใส่กันแสงเอาเพราะความระทมใจ ข้าพเจ้าเห็นอาการพระเจ้าอยู่หัวผู้เยาว์แล้ววิตกว่า อายุแห่งพระเจ้าอยู่หัวเราคงไม่สิ้นเพราะมือข้าศึกดอก หากจะสิ้นเสีย เพราะความเจ็บใจตัวเอง เสียงทหารอังวะข้าศึกร้องเย้ยข้อหนึ่ง และเสียงพระคุณเจ้าวัดกุโสดอเตือนให้รำลึกภัยในการจะนำคนออกยุทธนั้นข้อหนึ่ง สองข้อนี้เป็นเรื่องใหญ่ กวนอยู่ในอารมณ์พระเจ้าอยู่หัวเรา ข้าพเจ้าตระหนักอาการพระเจ้าอยู่หัวเยี่ยมป่วยวันวาน ตรัสว่าวันใดข้าพเจ้าขุนเมืองมังรายหายเป็นปกติ พอจะอยู่แทนพระองค์สั่งการป้องกันข้างในเมืองได้แล้ว องค์ตะเบงชเวตี้จะออกศึกเอง ข้าพเจ้ายินคำปรารภทั้งนี้แล้ว ให้มีใจวิตกอยู่ ด้วยพวกโมนยินอันสังกัดอยู่ในชื่ออังวะนั้น ชั้นเชิงยุทธใช่ชั่วไม่เลย เจเด็จก็รับเอาว่า ขุนเมืองท่านว่าอาตมาเห็นชอบด้วยแล้ว ข้าศึกคึกอยู่นอกเมืองดังนี้ ควรที่พระมหากษัตริย์จะใช้ผู้อื่นแทนตัว อันพระเจ้าอยู่หัวจะถลาแล่นเข้าสู่กองเพลิงยุทธเองนั้นเป็นที่ยกย่องกันในอัธยาศัยผู้กล้าก็จริงแล้วแต่มองให้รอบด้วยประการทั้งปวงแล้ว ยังไม่ถูกท่วนงดงามก่อน ขุนเมืองมังรายก็ตอบว่าเจ้ากูว่าทั้งนี้หาผิดไม่ แต่บุเรงนองท่านเคยเป็นทหารย่อมแจ้งอยู่เองว่าปัจจุบันการนี้ตองอูเสมอคนค้าสงครามหนแรกเราสิหมายเขี้ยวศึกเมืองไกล นายทหารชั้นหนุ่มอันจะอาศัยกำลังได้ถึงขนาดนั้นก็มีอยู่ณเมืองแปรโพ้นผู้เฒ่าที่ชำนาญการทหารคือตองวุ่นยีก็อยู่ที่โน้นดุดกันอีกทหารในตองอูยังมีจำนวนมากก็จริงแล้วหากตัวนายหาไม่ได้ดอก ขุนเมืองมังรายเสมอเป็ดจึงจำเข้าสนามขันด้วยไก่ข้าพเจ้าเงี่ยงเสื่องโดยไวก็ประการหนึ่งแล้ว มิหนำละอาวุธมาเอาการพลเรือนนานช้าดังนี้ จะใช้การให้ได้เหมือนหนุ่มนั้นยังจะได้อยู่หรือ ภิกษุหนุ่มก็ว่าอาตมาเชื่อฝีมือความรู้ความคิดของพระมหาเถรมังสินทูอยู่ฉะนั้นสัพพวิทยาการ อันพระคุณเจ้าพระองค์นั้นมอบให้กับตัว จึงเป็นเครื่องหนุนให้ทนงใจว่า คงจะได้รับการของเจ้านายได้ตลอด ขุนเมืองท่านเป็นใจ ช่วยว่าวอนพระเจ้าอยู่หัวให้อาตมารับราชการ ถึงไม่ได้ประโยชน์ใหญ่ก็อาจได้ประโยชน์น้อยบ้าง ขุนเมืองทอดใจใหญ่แล้วว่า บุเรงนองท่านกล่าวความข้อนี้ใหญ่ อย่าว่าแต่ข้าพเจ้าจะเล็งเห็นประโยชน์ในกายท่าน ถึงองค์ตะเบงชเวตี้เอง ก็เล็งประโยชน์แต่เจ้ากูอยู่ วันวานเมื่อข้าพเจ้าทูลความข้อนี้ สังเกตเห็นสีพระพักตร์สลดดุจอ่อนต่อทิฏฐิเก่า ครั้นแล้วอีกเพียงชั่วครู่ ก็คืนอิริยาบถเดิม มังตราเจ้าเหนือหัวเรานั้น ใครดีใครชั่วก็พอจะเล็งรู้ หากแต่อัธยาศัยข้างทิฏฐิข้างตัว กล้าแข็งยิ่งกว่าสามัญชนดอก คำของข้าพเจ้า จึงไม่อาจเตือนให้พระเจ้าอยู่หัวสลัดความคิดเดิมเสีย เจ้าตัวก็อยู่ชิดพระมหาเถรขัตติยาจารย์ แล้วกระไรเรื่องทั้งนี้ จึงมิให้พระมหาเถรว่ากล่าวให้พระเจ้าอยู่หัวอ่อนลง เจเด็จจึงว่า พระมหาเถรพูดเรื่องอื่นพระเจ้าตองอูก็รับไว้บนขมอง แต่ถ้าเป็นเรื่องของอาตมาแล้ว ดังว่าจะเอาพระบาทย่ำให้จมดินเสีย ครั้นแล้วเจเด็จซักถามเอาการสงครามทั้งปวง ขุนเมืองก็เล่าให้แจ้งโดยละเอียด ยกย่องอภินิหารไพร่เดินเท้าชาวโมนยินให้ภิกษุหนุ่มฟัง เจเด็จซักเอาว่าโล่นั้นทำด้วยสิ่งใด ขุนเมืองก็ว่า สังเกตเห็นเป็นหนังสัตว์หลายผืนซ้อนและตากได้เกือบแห้งแล้วขณะต้องอาวุธเป็นรอยลึกลงไปบ้าง แต่ไม่อาจทะลุลงเป็นช่องเลย สถานหนึ่งโล่นั้นติดกระสันมั่นมือยิ่งนัก ทั้งทหารเจ้าของโล่ทุกคนเล่า ก็ใช้โล่ใหญ่ปิดป้องคล่องแคล่วสามารถถนัด เจเด็จสนทนาอยู่ใกล้กำหนดเพลแล้ว ก็ลาขุนเมืองมังรายมา